รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
การมีอาชีพและมีรายได้ที่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตและหล่อเลี้ยงครอบครัว คือส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี อีกทั้งยังเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับครอบครัว ซึ่งนภารัตน์รุ่งเรือง คุณแม่ที่มีบุตรสาวเป็นคนพิการทางสติปัญญา ตระหนักดีถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้พยายามที่จะหาหนทางสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น เพื่อให้ครอบครัวของเธอมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
แม่ก็เป็นแม่บ้าน แม่ก็ส่งลูกไปเรียนนะคะ การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนท์ แม่ก็ดูแลน้อง ครอบครัวก็ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแม่ไม่มีอาชีพแล้วก็คุณพ่อก็ทำงานคนเดียวรายได้ก็จะไม่ค่อยพอใช้ค่ะ พอแม่ทราบข่าวว่าทางมูลนิธิสายรุ้งเพื่อคนพิการจังหวัดระยอง เอ่อว่ามีโครงการจากสภาเป็นทุนสงเคราะห์อาชีพนะคะ แม่ก็ไปติดต่อเพื่อขอรับทุนตรงนี้ เพื่อมาทำงานเสริมการเพาะเลี้ยงเห็ด ได้เงินมาแม่ก็เก็บเอาไว้เพื่อต่อยอด ต่อยอดขึ้นมา แม่ก็จะเพิ่ม เพิ่มก้อนเห็ดขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้แม่มีก้อนประมาณ ห้าพัน ก้อน แล้วก้อนจะตามมาอีกประมาณ ห้าพัน แม่ขยายเป็นสองโรงก็ หนึ่งหมื่น ก้อนค่ะ ได้เงินจากสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะ มาขยายต่อยอดค่ะพอเราได้ได้ผลิตภัณฑ์จากเห็ดขึ้นมาแม่ก็ออกตลาด เพื่อเอาไปขายมีรายได้เพิ่มขึ้น แม่ก็ขยายตลาดไปขายที่หน้าโรงพยาบาลนะคะ รายได้วันหนึ่งก็พันกว่าบาทค่ะ น้องจะมีส่วนช่วยในการทำก้อนทำก้อนเห็ดนะคะ น้องก็จะเอาสำลีค่ะ มายัดใส่ฝาฝา ที่จะปิดก้อนเห็ดนะคะแล้วก็มีมีการตักเชื้อเห็ดใส่ถุงอย่างเงี้ยค่ะปิดฝาถุงแล้วเวลาไปขายน้องก็มีส่วนร่วมในการไปขายไปช่วยเราขายน้องก็เข้าสู่สังคมในการที่ว่าเออไปช่วยขายรู้จักคนเยอะแยะคือไปขายนี่เราก็ไปทั้งครอบครัวนะคะเวลาทำเราก็ทำทั้งครอบครัวเหมือนกันค่ะเป็นกิจกรรมในครัวเรือนค่ะ ก็ดีค่ะกิจกรรมอันนี้ค่ะทำให้เรามีความสุขมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะการเปลี่ยนแปลงของแม่ก็คือแม่จะมีมีรายได้มากเพิ่มขึ้นมีงานถือเป็นงานประจำก็ได้ค่ะขอบคุณสภาสังคมสงเคราะห์นะคะที่ช่วยเหลือครอบครัวแม่ครอบครัวแม่ก็มีรายได้ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการกินอยู่ที่ดีขึ้นสุขอนามัยของลูกดีขึ้นแล้วก็แม่ก็มีเงินออมบ้างค่ะ
สภาสังคมสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญของการให้ความช่วยเหลือคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และคนในครอบครัวคนพิการ ในด้านเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพ เพื่อให้พวกเขามีศักยภาพเพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกับ ห้า นาทีมีสาระกับสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้กำหนดไว้ว่าผู้ดูแลคนพิการมีสิทธิ์ได้รับบริการให้คำปรึกษาแนะนำฝึกอบรมทักษะการเลี้ยงดูการจัดการศึกษาการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำตลอดจนความช่วยเหลืออื่นใดเพื่อให้พึ่งตนเองได้ แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือติดต่อสอบถามสายด่วนคนพิการ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์